อากาศวันนี้คือครึ้มทั้งวันเลยนี้ในค่ายคือเงียบมาก
วัน แต่ร้านเรา
ก็ยังขายปกตินะคะช่วงวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
คะ
เมนูขนมปังปิ้งก็จะขายดีเป็นพิเศษว่าส่วนมากร้านข้าวก็จะปิดกันหมดเลย
เพราะ
ถึงวันนี้ฝนจะตกนะคะ
เลย
แต่ก็ยังดีที่ยังขายได้เรื่อยๆค้าขายนะคะ
การ
ก็มีขายดีบ้างและขายไม่ดีบ้างปนๆกันไปเราก็ไม่ท้อนะคะเพราะช่วงวันไหนที่ลูกค้าน้อยนะคะ
แต่เรา
เราก็จะอัดคลิปรีวิวสินค้าที่เราใช้ในร้านนะคะ
คะ
มาบอกต่อเพื่อนๆ สมัยนี้เราจะมารอลูกค้าหน้าร้านอย่างเดียวไม่ได้เราก็เป็นคนหนึ่งไม่ชอบอยู่ว่างๆด้วยพอเวลาตั้งใจจะถ่ายคลิปทีไรนะคะคอนเทนต์ก็วิ่งเข้าหาทุกรอบเลยที่คิดคอนเทนต์อะไรไม่ออกนะคะกิจวัตรประจำวันของเรานี่แหละค่ะของเรานะคะ
ได้ แต่ ใคร ก็ ค่ะ
เวลามีลูกค้าออเดอร์มาระหว่างทำออเดอร์ให้ลูกค้านะคะ
ระหว่าง
เราก็จะถ่ายคลิปไปด้วยอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันสามารถถ่ายคลิปได้หมดเลยนะที่ความคิดของแต่ละคนนะคะ
ทุก อยู่
ว่าจะถ่ายออกมาให้เป็นแบบไหนการทำคลิปลงของเรานะคะ
การ
เราก็จะอาศัยความสม่ำเสมอทำคลิปลงทุกวันนะคะ เดี๋ยวก็จะคล่องไปเอง ทุกอย่างที่เราทำลงนะคะ เราศึกษาด้วยตัวเองหมดเลยค่ะ อาศัยเรียนรู้จาก YouTube บ้างและมีคลิปที่พี่ๆเขาสอนลงไว้นะคะ
และ
เยอะแยะมากมายตรงนี้เป็นประโยชน์กับเรามากๆเลยนะคะเราก็เรียนรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เอามาปรับใช้อะไรที่เราไม่รู้นะคะ
ตรง เรา อะไร
เราสามารถลองได้ด้วยตัวเองออเดอร์ขนมปังปิ้งวันนี้ก็สั่งมาทั้งหมด 10 ชุดนะคะแรกวันนี้คือตั้งใจว่าจะอบพิซซ่ากินเพราะว่าเราซื้อเตาอบมาใหม่และลูกค้าออเดอร์ขนมปังปิ้งมาใช้เตาใบนี้มาช่วยปิ้งพอดีเลยค่ะเตาอบคือสีเหลืองน่ารักมาก
ตอน เพราะ และ ก็เลย เตา
สามารถตั้งเวลาอบได้ และสามารถปรับอุณหภูมิได้ถึง
และ
230 องศาเลยค่ะหน้านะคะ
คลิป
เดี๋ยวเราจะมาอบพิซซ่ากินกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าหน้าตาจะน่ากินแค่ไหน